สวัสดีค่ะ พบกับ Channel BrideMade-Bridesmaid นะคะ วันนี้ค่ะอ้อจะมาพูดคุยกับทุกๆท่านค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการเจิมหน้าผาก ซึ่งเป็นหนึ่งในพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์นะคะ เป็นพิธีสุดท้ายเลยของพิธีแต่งงานแบบไทยค่ะ การหลั่งน้ำพระพุทธมนต์นะคะ เขาเป็นพิธีที่จะทำให้คู่มั่นที่เพิ่งจะสวมแหวนมั่นกันไปนี่แหละค่ะ เปลี่ยนสถานะจากคู่มั่นมาเป็นคู่ชีวิตนะคะ แล้วก็ผู้ที่จะต้องเป็นผู้เจิมหน้าผากให้กับคู่บ่าวสาว ท่านก็คือประธานในพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ ซึ่งบางคู่นะคะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทั้งสองฝ่ายให้ความเคารพนับถือ แล้วก็มีประวัติการครองเรือนที่ดีงาม ก็เลยเรียนเชิญท่านมาเป็นผู้ที่ทำพิธีมงคลนี้ หรือไม่นะคะ ถ้าหากว่าครอบครัวใดไม่ได้มีผู้ใหญ่ท่านใดที่นับถือเป็นพิเศษนะคะ อาจจะเลือกให้คุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้เจิมหน้าผากให้ก็ได้ค่ะ แต่สิ่งที่เป็นประสบการณ์ที่อ้อพบเจอมาบ่อยๆเลยนะคะ ก็คือบางท่านเนี่ยคู่บ่าวสาวได้ไปเชิญผู้ใหญ่มาเป็นผู้เจิมหน้าผาก แล้วก็หลั่งน้ำพระพุทธมนต์ให้เป็นท่านแรกเป็นประธานนั่นเองนะคะ แต่ว่าในช่วงชีวิตของท่านนั้น ท่านเพิ่งจะเคยเป็นประธานในพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์งานนั้นเป็นงานแรกค่ะ เพราะฉะนั้นจะเป็นการเจิมหน้าผากครั้งแรกของท่านด้วย และสิ่งที่อ้อพบเจอมานะคะ บ่อยๆเลยก็คือสิ่งที่ทำผิดพลาดมากๆนะคะ ข้อแรกเป็นเรื่องของการเลือกนิ้วในการที่จะใช้เจิมหน้าผากให้กับคู่บ่าวสาวค่ะ และอย่างที่สองก็คือวิธีการเจิมค่ะ ว่าเจิมทั้งหมดกี่จุดเจิมตรงไหนบ้างนั่นเองค่ะ มาที่อย่างแรกนะคะที่ผิดกันบ่อยๆเลยค่ะ ส่วนใหญ่นะคะถ้าหากว่าท่านใดที่อาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับเรื่องของการไปร่วมงานในพิธีในช่วงเช้านะคะ เวลาเจิมหน้าผากเนี่ยท่านก็อาจจะใช้ความสะดวก เพราะว่านิ้วที่ใช้คนแป้งเจิมและสะดวกที่สุดเจิมหน้าผากได้สะดวกที่สุดนะคะ หลายๆท่านนะคะก็จะใช้นิ้วชี้ค่ะ เพราะว่านิ้วชี้นะคะเป็นนิ้วที่เราก็ใช้กวนนู่นนี่นั่นแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มตามสบายใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนิ้วชี้นั้นเป็นนิ้วที่ไม่ถูกต้องค่ะ เราจะไม่ใช้นิ้วชี้ในการเจิมหน้าผาก เพราะว่าโบราณท่านถือว่านิ้วชี้นั้นเป็นนิ้วที่ใช้ในการออกคำสั่ง และที่สำคัญเนี่ยการใช้นิ้วชี้ของเราไปจิ้มที่หน้าผากของใครต่อใครเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่สุภาพค่ะ และโบราณท่านก็เลือกนะคะ นิ้วซึ่งเป็นนิ้วที่เป็นนิ้วที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดานิ้วทั้ง ห้า นิ้วในมือข้างหนึ่งของเรานะคะ นั่นก็คือนิ้วโป้งนั่นเองค่ะ นิ้วโป้งนะคะ ถ้าทุกท่านสังเกตจะเห็นว่านิ้วโป้งนั้นมีขนาดใหญ่ที่สุดใช่ไหมคะ นิ้วหัวแม่โป้งของเราเนี่ย และที่สำคัญค่ะ นอกจากจะแสดงถึงความยิ่งใหญ่แล้วนะคะ ยังหมายถึงความยอดเยี่ยมอีกด้วยล่ะค่ะ เวลาที่เราอยากจะชมใครเราก็มักจะใช้นิ้วโป้งยกขึ้นมาใช่ไหมคะ ยอดเยี่ยมมากเลยประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของการใช้นิ้วที่ถูกต้องค่ะ กับอีกเรื่องนึงนะคะก็คือการเจิมค่ะ เราจะเจิมทั้งหมดกี่จุดอ่าต้องฟังตรงนี้ค่ะ การเจิมนะคะหน้าผากในช่วงของพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์นะคะ ที่ถูกต้องนะคะ ก็คือการเจิมทั้งหมด สาม จุดด้วยกันค่ะ บางท่านนะคะก็ อิงอาศัยคำพูดที่ว่าเจิมให้ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์นะคะ ให้คู่บ่าวสาวของเราอยู่ในศีลในธรรม จะได้ครองคู่กันครองรักครองเรือนกันได้อย่างสมบูรณ์นะคะ ถูกทำนองครองธรรมไปจนแก่เฒ่า บางท่านก็บอกว่าเป็นการเจิมเพื่อ สร้างหลักฐาน สร้างหลักแหล่ง แล้วก็แต่งหลักธรรมค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลวิธีนะคะ ในการที่จะใช้ในการเจิมหน้าผากค่ะ ทีนี้การเจิมค่ะ เจิมสามจุดจะเจิมยังไงคะเนี่ย บางท่านนะคะ ถ้าไม่ได้ฟังใครๆมาก่อน แล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้ไปงานแต่งงานด้วยนะคะ อ้อเคยเจอมาแล้วนะคะ ท่านประธานในพิธีครั้งแรกในชีวิตในการเจิมของท่าน ท่านเจิมเพียงแค่จุดเดียวค่ะ เจิมกลางหน้าผากจุดเดียว โอ้โห ตกใจเลยค่ะ อ้อคิดว่าเป็นติกะนะคะ ซึ่งหมายถึงสัญลักษณ์ในการแสดงว่าสุภาพสตรีชาวอินเดียผู้นั้นนะคะ ได้ผ่านพิธีแต่งงานไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพิธีการเจิมหน้าผากเนี่ยมันก็ไม่ใช่พิธีของพุทธหรอกค่ะ เป็นพิธีของพราหมณ์นะคะ แต่พราหมณ์กับฮินดูบางทีมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เหมือนกันซะทีเดียวนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นพิธีพราหมณ์แล้วจะเจิมแค่จุดเดียวได้นะคะ เราต้องเจิมทั้งหมดสามจุดด้วยกันค่ะ และวิธีการเจิมนะคะ ก็คือนี่ค่ะ เราใช้นิ้วโป้งนะคะ จุ่มลงไปค่ะ อันนี้อ้อไม่มีแป้งเจิมนะ อ้อก็จะใช้ตลับกระปุกครีมของอ้อนะคะ ซึ่งมันก็พอใช้ได้แหละ เป็นครีมสีขาวๆนะคะ อันนี้ดีมากเลย เพราะว่าท่านใดที่อาจจะเป็นท่านประธานมือสมัครเล่นค่ะ ก่อนจะไปเจิมจริงนะคะ เรามาลองทดสอบการเจิมก่อนก็ได้นะคะ เอานิ้วจิ้มไปแบบนี้นะคะ ให้ติดมาแบบนี้ค่ะ แป้งเจิมจริงๆเนี่ยจะเป็นแป้งสีขาวๆเลยนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำพระพุทธมนต์เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะคะ ในวันจริงท่านจะได้เจอเจอแป้งแบบนั้น แต่ถ้าเอาแบบซ้อมๆนะคะ ก็ใช้ครีมแบบอ้อก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแต้มกันเลย ปกติเวลาอ้อให้เจิมนะ อ้อก็จะแบบ มีสองวิธีค่ะ บางทีอ้อก็ให้เจิมตั้งแต่จุดแรกก่อนเลยจะได้กึ่งกลางนะคะ หรือไม่บางท่านนะ อ้อก็จะใช้วิธีว่า เอ้ย เราอยากให้ท่านประธานเนี่ยสร้างรากฐานให้มั่นคงให้กับคู่บ่าวสาวก่อน ให้เจิมสองจุดนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเจิมต่อยอดให้นะคะ แต่ว่าวันนี้เอาแบบง่ายๆเนาะ ให้สมมาตรด้วยเพราะอ้อเจิมเองนะ อ้อก็จะขออนุญาตเจิม จุดแรกกลางหน้าผากก่อน อ่ะ สวยงามนะคะ นี่คือการเจิมครั้งแรกในชีวิตของอ้อเหมือนกันนะ อ่า จุดที่สองค่ะ ใกล้ๆกันนะคะ แล้วก็จุดที่สามด้านนี้เลยค่ะ โอเคไหมอ่า เอ้ย อ้อเจิมครั้งแรกในชีวิตก็สวยอยู่นะคะ อ่า ดู ดูดีเลยนะคะ อันนี้เนี่ย ถ้าถึงในพิธีจริงๆนะคะ อ้อก็จะคอยมอนิเตอร์ดูให้ด้วยเนาะว่าเจิมสวยหรือเปล่า ถ้าหากว่าแป้งเจิมเนี่ยน้อย แต่ว่า น้ำพระพุทธมนต์เยอะนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเอ่อแป้งเจิมที่เจิมไปที่หน้าผากเนี่ยบางทีอาจจะไม่ชัดเจนเวลาที่เราถ่ายรูปมา บ่าวสาวก็จะแบบ เอ่อมีสัญลักษณ์บนบนหน้าผากเนี่ยไม่ไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่ อ้อก็จะพยายามส่งซิกนะคะ ให้กับท่านประธานท่านได้เจิมย้ำๆซ้ำๆได้นะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงามบนใบหน้าเห็นไหมคะเนี่ย อันนี้อันนี้ดูดีเลยนะคะ อ่าถ้าสมมติว่าอันไหนมันดูไม่ค่อยกลมนะคะ ก็แต้มแต้มเพิ่มได้นะคะ แต่ให้เป็นทรงประมาณนี้เนาะเป็นแบบพีระมิดนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งเจิมด้วยเนี่ย ถือว่าสุดยอดเลยค่ะ อันนี้คือตามตำราตามประเพณีของไทยทุกประการเลยนะคะ ซึ่งก็ อยากจะให้คู่บ่าวสาวนะคะ ได้ใช้ในการเตรียมตัวกับท่านประธานเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านประธานท่านใดท่านเป็นมืออาชีพเนี่ยอ้อว่าเรื่องนี้จะไม่น่าเป็นห่วงค่ะ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่อาจจะไม่ใช่มืออาชีพ แล้วก็ไม่ค่อยไปงานแต่งงานในช่วงเช้าด้วยนะคะ อันนี้อาจจะต้องมามาฝึกมาซ้อมกันสักเล็กน้อย เพราะอ้อก็เคยเจอมาหลายรูปแบบนะคะ บางท่านให้เจิมสามจุด ท่านก็เจิมสามจุดเรียงกันเลยค่ะสามจุดเรียงกันแบบนี้นะคะ เป็นโดมิโนเลยนะคะ ไม่ได้มีจุดที่อยู่ด้านบนนะคะ หรือไม่บางท่านนะคะ ท่านก็มาเขียนยันเลยค่ะ เขียนยันแล้วก็พุ่งสูงขึ้นไปข้างบนนะคะ ซึ่งบ่าวสาวอาจจะไม่เห็น แต่ถ้าเกิดเห็นเมื่อไหร่จะตกใจทันทีเลยค่ะ เพราะว่าจุดที่เจิมอยู่บนหน้าผากนั้นจะติดอยู่ในทุกๆรูปที่อยู่ในพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะท่านประธานขาเรามาช่วยกันทำให้พิธีเจิมหน้าผากนั้นนะคะ เป็นไปด้วยความถูกต้องแล้วก็สวยงามเพื่อให้คู่บ่าวสาวนั้นนะคะ ได้ผ่านพิธีนี้อย่างสมบูรณ์และเป็นสิริมงคลที่สำคัญได้ภาพที่สวยเอาไว้ดูไปชั่วลูกชั่วหลานกันดีกว่าค่ะเอาละค่ะ วันนี้นะคะอ้อก็ว่าน่าจะใช้เวลาไปพอสมควรแล้วเนาะ ถ้าหากว่าท่านใดนะคะที่ต้องการอยากจะทราบเกร็ดความรู้ในพิธีแต่งงานต่างๆนะคะ สงสัยอะไรที่อ้ออาจจะยังไม่เคยทำคลิปนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างบอกอ้อได้ เดี๋ยวอ้อจะทำคลิปเพิ่มเติมมาให้นะคะ ส่วนท่านใดที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้ subscribe กันนะคะ กด subscribe ให้อ้อด้วย แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งให้อ้อด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่อ้อมีคอนเทนต์ใหม่ๆนะคะ มี อี พี ใหม่ๆเข้ามาเนี่ย ท่านก็จะได้รู้เป็นท่านแรก แล้วก็จะได้ไม่พลาดเกร็ดความรู้ต่างๆที่อ้อจะนำมาฝากกันนะคะ โอเค วันนี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ พบกันใหม่ใน BrideMade-Bridesmaid อี พี ต่อไปเร็วๆนี้ สวัสดีค่ะ